ทำไมแต่ละงวดถึงมีเลขดังๆ เลขเด่นๆเยอะจังเลยครับ ทั้งๆที่เลขรางวัลก็มีแค่2ตัวล่าง 3ตัวหน้า และ 3ตัวหลัง เท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ พบกับหมอหนุ่มอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมเอาเรื่องเลขเด่นเลขดังในแต่ละงวดมาคุยว่าทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ ประเทศไทยมีสำนักให้เลขที่ขึ้นชื่อในปัจจุบันก็ไม่ต่ำกว่า 20 สำนักแล้วนะครับ เพื่อนๆลองคิดเล่นๆนะครับ ว่าถ้าสำนักดังๆให้เลขที่ไม่ซ้ำกันเลย ให้มาแค่สำนักละ 5 เลขก็พอ 20 สำนักรวมกันก็จะครบ 100 เลขพอดี ก็ต้องมีสำนักใดสำนักหนึ่งให้เลขแม่นถูกต้องไหมครับ ถามว่าหลายสำนักให้เลขไม่เหมือนกัน หลายๆเลขเป็นผลดีกับคนขายหรือคนซื้อ คำตอบสำหรับผมก็คือ คนขายจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่ามีเลขดังๆอยู่ในแผง ลูกค้าถามว่าเลขไหนดัง ก็เอาโพยจากสำนักใดสำนักหนึ่งมากางให้ลูกค้าเลือก และโพยใบนั้นจะต้องสอดคล้องกับเลขที่เหลือบนแผงด้วยนะครับ ไม่งั้นลูกค้าก็ไม่ซื้อเรา มันเป็นเทคนิคของผู้ค้าครับ เหลือเลขไหนก็เลือกโพยจากสำนักนั้นๆที่ให้เลขไว้เอามากาง แต่ต้องกางในขณะที่ยังไม่มีใครเข้ามาซื้อนะครับ เลขดังในแต่ละงวดแต่ละพื้นที่จะได้เลขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ค้าสลากที่มีแผงขายหลายๆแผงแยกย่อยไปตามแต่ละพื้นที่จะได้เปรียบกว่าผู้ค้าที่เดินเร่ขาย เพราะคนที่มีแผงขายหลายๆแผง สามารถนำสลากที่ลูกค้าต้องการจากอีกแผงหนึ่งมาให้ลูกค้าที่ต้องการไปยังอีกแผงหนึ่งได้ ทำไมถึงต้องมีเลขดังๆหลายๆเลข ก็เพื่อให้เป็นทางเลือกแก่ผู้ซื้อที่ไม่มีเลขอยู่ในใจ ได้ตัดสินใจง่ายขึ้น และยังช่วยให้คนขายขายสลากได้หมดเร็วขึ้น และสามารถนำสลากมาเติมได้อีกเรื่อยๆ หากยังมีเวลาอีกหลายวันก่อนวันหวยออก เลขดังๆมาจากไหนบ้าง เลขดังๆมาจากทั่วทุกสารทิศ ยกตัวอย่างเช่น เลขมงคลในรัชกาลทุกพระองค์ เลขอะไรก็ช่างเกี่ยวกับผู้นำประเทศ ขอให้เป็นเลขดังหมด ส่วนมากก็จะเป็นเลขทะเบียนรถเป็นส่วนใหญ่ ดารานักร้องที่ชอบถูกลอตเตอรี่บ่อยๆ เลขดังตามเทศกาล เลขดังตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงณเวลานั้นๆ และหลายๆเหตุการณ์ หลายๆสถานการณ์ก็สามารถเอามาเป็นเลขได้ทั้งนั้นแหละครับ จะยังไงก็ตาม คนขายก็อยากขายได้เยอะๆ คนซื้อก็อยากถูกรางวัลใหญ่ๆ เสี่ยงดวงแค่พอประมาณนะครับ อย่าทุ่มหมดตัวในงวดเดียว เก็บไว้งวดต่อๆไปบ้างนะครับ โชคดีต้องเป็นของเราบ้างสักวัน อย่าท้อนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ